ฟุด ฟิด ฟอ ไฟ
สวัสดีค่ะ พร้อมกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลุยกันรายการ ฟุด ฟิด ฟอ ไฟ วันนี้ก็จะมีคำศัพท์นะคะ ที่ใช้กันในชีวิตประจำวันที่เราใช้กันบ่อยๆ วันนี้คำง่ายๆ สองคำเลยละค่ะ ที่จะให้ความหมายว่ามากก็คือคำว่า very แล้วก็คำว่า too นั่นเองล่ะคำว่า too นอกจากจะหมายถึงด้วยนะคะ ที่เรามักจะใส่ท้ายประโยค ก็ยังใช้เป็น adverb หมายถึงมากก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งคำว่า too ที่แปลว่ามากเนี้ยนะคะ ก็จะเป็นลักษณะที่ว่ามากจนเกินไป เป็นไปในทางลบนะคะ negative meaning ตัวอย่าง Tom is too good สีหน้า Tom is too good เขาดีมากเกินไปดีเกินไปนะคะ ส่วน very ก็จะหมายถึงมากเหมือนกันนะคะ เป็นลักษณะที่ว่ามากจริงๆ ในแง่ดีค่ะ เป็นไปทางบวกนะคะ Tom is a very good person. Tom เป็นคนที่ดีมากๆ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะคะ มันอยู่ที่การใส่ภาษากายเข้าไป มันอยู่ที่เสียง อยู่ที่สีหน้าท่าทางโดยรวมด้วยค่ะ ทีนี้เนี่ยนะคะ เราจะมาลองเปรียบเทียบกันค่ะ This box is very heavy กล่องนี้มันหนักมาก แต่ก็ยังพอที่จะถือหรือว่าหิ้วได้ล่ะ This box is too heavy อันเนี้ยจะแปลว่าถือไม่ไหวแล้ว เพราะมันหนักจนเกินไป ถือไม่ไหวหิ้วไม่ได้แล้ว พอที่จะเห็นความแตกต่างกันนะคะ very กับคำว่า too แต่ก็ต้องระวังนะคะว่าเราจะไม่ใช้ I very like อันเนี้ยผิดความหมายชอบมากๆ I very like เนี่ยไม่ได้เลยนะคะ ไม่มีในภาษาอังกฤษ เพราะว่าถ้าเราจะบอกว่าฉันชอบมากๆเนี่ยเราก็จะใช้คำอื่นแทนอย่างเช่น I like it very much I like it a lot ฉันชอบมันมากๆนะคะ หรือว่าถ้าจะบอกว่าชอบมากจริงๆเนี่ย really I really really like it ใช้แทนคำว่า very นะคะ ก็แสดงถึงความว่าฉันชอบมันจริงจัง ฉันชอบมันจริงๆ นอกจากนี้เนี่ยนะคะ ยังมีคำว่า so ที่หมายถึงมากจัง มักจะใช้นะคะเป็นภาษาพูด you are so kind เธอใจดีมากๆเลยนะคะ แต่ถ้าจะใช้เป็นแบบทางการเนี่ย ก็จะต้องใช้เป็น so dot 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 that ที่หมายถึงมากจนกระทั่ง เช่นนะคะ I am so bored that I just want to sleep ฉันรู้สึกเบื่อมากจนกระทั่งเนี่ย อยากจะนอนหลับซะเลย ขอบคุณ True Visions Group และก็ ซี ที Bright Holdings ค่ะ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย
ฟุด ฟิด ฟอ ไฟ